ปัจจุบันมีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มากมายในประเทศไทย ที่เป็นทางเลือกให้แก่ผู้บริโภค และเชื่อว่ามีหลายท่านที่เป็นนักดื่ม นักสังสรรค์ และมีเครื่องดื่มในดวงใจของตนเอง มีแบรนด์ที่ตนเองนิยมเป็นการส่วนตัว ดังนั้นวันนี้เราลองมาเสนอกันดูไหมคะ ว่าเครื่องดื่มใดที่คุณชื่นชอบกัน และแต่ละชนิดมันให้ลุคแตกต่างกันอย่างไร วันนี้ Al Society ก็จะมาแนะนำเครื่องดื่มยอดนิยม ขวัญใจสหายสุรา ที่นิยมดื่มกินกันในประเทศไทยให้ทุกคนได้ทราบกันนะคะ มาเริ่มกันที่อันดับที่ 10 แสงโสมค่ะ Al Society เชื่อว่ากว่า 50% ของร้านนั่งชิลต่างๆ ก็จะมีเจ้าแสงโสม แสงไทยตัวนี้ตั้งประจำการแทบทุกโต๊ะ ชีวิตง่ายๆ ไม่ยึดติดสไตล์คนไทย เมาสบาย เริ่มต้นด้วยแสงโสม ได้ทุกวงการ ดูดีไม่หลุดเทรนด์แน่นอนค่ะ อันดับที่ 9 เบน 285 เบน เหล้ามีระดับราคาไม่แพงถูกใจวัยรุ่นไทย ไม่ว่าไปที่ไหน ร้านเหล้าทุกที่ต้องมีเบน 285 ทุกร้าน และเบน 285 นั้นมียอดขายที่สูงอยู่มากเลยทีเดียวล่ะค่ะ อันดับที่ 8 Hundred Pepper สำหรับบางท่านเรียกได้ว่านี่คือสุราอัญเชิญประจำวงไปแล้วก็ได้ ด้วยรสชาติที่หวานลึก บาดอารมณ์ ในแก้วแรกที่ลิ้นรับรสสัมผัส แต่ในแก้วต่อๆไป แทบจะไม่อยากให้ขาดสาย รินมารัวๆกันเลยค่ะ อันดับที่ 7 Regency สหายสุราหลายๆคน ถ้าเลือกได้ เขาก็จะดื่มแต่ Regency บรั่นดีไทย คงไม่มีคำนิยามใดเหนือกว่าคำนี้ได้ รสชาติที่นุ่มลึก สุขุม สะท้อนความเป็นคนจริงจังในตัวผู้ดื่มอย่างแท้จริง ว่าเป็นคนมีอุดมการณ์ ขณะเดียวกัน พวกเขาเหล่านั้นมักจะเป็นคนที่รักเพื่อนอย่างจริงใจอีกด้วยล่ะค่ะ อันดับที่ 6 เบียร์ช้าง แน่นอนว่าตลาดครึ่งหนึ่ง อย่างที่บอกว่าต้องเป็นของเบียร์ช้างอย่างแน่นอน รสชาติดุดัน สมเป็นช้างอย่างชื่อว่า เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ หลายท่านคงรู้จักเบียร์ช้างเป็นอย่างดี ดีกรีนั้นเหนือราคา รสชาติยิ่งเหนือการคาดหวัง นักสังคมสังสรรค์จะเป็นของผู้ดื่มกลุ่มนี้ และที่แน่ๆ น้องๆส่งเสริมการขายสาวเบียร์ช้างนี่ยิ่งไม่แพ้ใครเลยใช่ไหมล่ะคะ อันดับที่ 5 สเมอร์นอฟ สเมอร์นอฟพร้อม สไปซ์พร้อม มะนาวพร้อม เกลือพร้อม แก้วพร้อม คนพร้อม เทผสมลงแก้วและเล่นเป่ายิงฉุบ รู้ตัวอีกที เมาหลับฝันหวานไปแล้วทุกที พิธีกรรมและกิจกรรมสนุกสนานแบบนี้ มาคู่กับนักดื่มหัวใจวัยรุ่นไทยเสมอ ข้อควรระวังนั่นก็คือ ระวังเมาไม่รู้ตัว และอย่าขับหลังเมาเสร็จ ไม่งั้นไปโผล่ที่ฮ่องกงไม่รู้ด้วยนะ อันดับที่ 4 เบียร์สิงห์ เบียร์สิงห์ ชื่อนี้มันอยู่ในความทรงจำตั้งแต่ครั้งแรกที่ริมรสแอลกอฮอล์เลยล่ะค่ะ ภาพแบบไทยๆ ลูกผู้ชายจริงใจ อัดแน่นในทุกขวด บางคนมักจะซื้อเป็นขวดแบบเล็ก ที่ละโหลสองโหล เวลาไปเดินสายถ่ายรูปต่างจังหวัด เจอใครก็แบ่งให้ ของเราหมดเขาก็แบ่งมา ได้รูปสวยๆมาเพียบ เพื่อนยิ่งเพียบกว่ารูปอีก คุณเชื่อไหมล่ะคะ อันดับที่ 3 เบียร์ลีโอ ตัวท็อปตลาดเบียร์บ้านเรา ที่คู่บุญนักดื่มมาอย่างช้านาน ทั่วทุกหย่อมย่า ต่างคำรามร้องเหมียวเหมียว อย่าเมื่อดื่มมาเยอะเกินน่ะนะคะ รสชาติจัดจ้านเหมือนบอลดิวิชั่นสูงสุด พร้อมดื่มทุกวงสังสรรค์กันเลยทีเดียวค่ะ อันดับที่ 2 จอห์นนี่ วอลเกอร์ Red Label ถ้าเราทุกขวด ทุกยี่ห้อ คุณจะเห็นว่ามีขวด Red จากตระกูลจอห์นนี่ วอลเกอร์เยอะที่สุด แม้จะไม่ใช่เหล้าที่แพงจ๋าเหมือนตัวอื่นในตระกูล แต่ก็มักเป็นขวัญใจสหายสุราที่สุดแล้วล่ะค่ะ แก้วแรกจะดื่มเพียว หรืออาจจะน้ำแข็งเย็นๆน่ารักน่ารักสักก้อน แก้วต่อไปก็ผสมน้ำโรยด้วยโซดา แต่ไม่ต้องคน เชื่อไหม นั่งคุยกันแป๊บเดียว 1 ลิตรเนี่ยจะหายวับไปกับตาเลยล่ะค่ะ อันดับที่ 1 Johnnie Walker Black Label พระเอกรูปหล่อ ราคาระดับปานกลางอย่างเจ้า Black Label แห่งตระกูล Johnnie Walker พูดกันตามตรงว่าเจ้าเหล้าตระกูลนี้ ถ้ากินผิดวิธีมีแต่จะได้ความเมาแต่ขาดรสชาติ ถ้าอย่างนั้นจะต่างอะไรกับการใช้ชีวิตที่ไร้สีสัน ดังนั้นแค่การที่คุณดื่มมันแบบผสมน้ำและน้ำแข็งเล็กน้อย โง่เฮงคุณจะเปลี่ยนทันที เพราะนั่นคือวิธีดื่มเหล้าตัวนี้อย่างถูกต้อง ระดับมันจะเกิดบนใบหน้า ก็เพราะมาพร้อมกับความเมาอย่างมีระดับนั่นเอง เป็นอย่างไรกันบ้างคะ มีเหล้าหรือเบียร์ยี่ห้อไหนที่เป็นขวัญใจสหายสุราอย่างคุณกันบ้าง ยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะคะ อย่างไรก็ตาม ถ้าได้ดื่มแล้วก็ไม่ควรขับนะคะ เพื่อตัวเราเอง และจะได้ไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่นด้วยค่ะ วันนี้ Al Society ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ หากใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ